สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะแยกเป็น 12 ราศีหรือ 12 part นั่นเองนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันนะคะ ที่ชื่อว่าเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้คืออะไรนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถึงอย่างไรคลิปนี้ก็จะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมอยู่ดีนะคะไม่ว่าคุณเป็นใครคลิกมาดูคลิปนี้ก็จะได้รับคำทำนายนะคะ แต่ละราศีของตัวเองไปนะคะ ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ดูตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจเป็น guideline เป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะตรงไม่ตรงก็เป็นเรื่องปกติเพราะทำนายโดยภาพรวมแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่หลาย ๆ ท่านให้ความสนใจนะคะสำหรับการกลับมาดูดวงส่วนตัวของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แต่ต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นการกรอก Google Form แล้วอาจารย์กิ่งฟ้าเองจะเป็นผู้เลือกคนที่จะมารับการดูดวงนะคะ ต้องแจ้งจุดประสงค์ก่อนว่าไม่ได้เรื่องเยอะเรื่องมากนะคะ แต่เนื่องจากมีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะ แล้วก็การกลับมาดูดวงของอาจารย์กิ่งฟ้าเนี่ยก็ร่วม 6 ปีแล้วที่งดดูดวงส่วนตัวไปนะคะ ไม่สามารถรับเยอะได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เนื่องจากสุขภาพแล้วก็ไม่อยากกลับไปป่วยแบบเมื่อก่อนอีกนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีการรับจำกัดประมาณ 10-15 ท่านต่อเดือนแต่เพียงเท่านั้นนะคะ จะเปิดในแต่ละรอบแล้วก็ไม่ได้เปิดทุกเดือนด้วยนะคะ เป็นการกรอก Google Form ในรายละเอียดต่างๆ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรเยอะๆนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ามีกฎและกติกาที่ต้องเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนต้องขออภัยในความเรื่องเยอะด้วยนะคะ แต่ตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อให้ตัวคุณเข้าใจแล้วก็เป็นการสะดวกทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวกิ่งฟ้านั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ได้รับเลือกในการที่จะมาดูดวงกับอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ขอให้คิดเอาไว้ว่าไม่เกี่ยวกับคำว่าบุญไม่สัมพันธ์นะคะ ย้ำนะว่าไม่เกี่ยวกับตรงจุดนี้ มันแล้วแต่เขาเรียกว่าเวลาที่เหมาะสมมากกว่า แล้วก็แล้วแต่จังหวะนะคะมากกว่านะคะ ขอทุกท่านก็อย่าน้อยใจ ถ้าใครคิดว่าตัวเองจะน้อยใจโกรธหรือไม่โอเคก็อย่าเพิ่งลงนะคะ ขอให้ท่านที่โอเค แล้วก็รับตรงจุดนี้ได้นะคะ ถึงค่อยกรอกใน Google Form นะคะ กิ่งฟ้าก็จะแจ้งประกาศนะคะ ในแต่ละเดือนหรือว่าอาจจะเป็นแบบหลายเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดรับอะไรเงี้ยก็สามารถกรอกกันเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลากิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องใหญ่ที่สำคัญอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้นะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีธนูนะคะ Priorities ค่ะ Splendor Capacity to love Two of Pentacles, Seven of Wands, Five of Swords, King of Swords, Two of Wands, The Fool, The Star, Four of Pentacles, Nine of Pentacles, Six of Cups, พระวิษณุนะคะ พระแม่อุมาเทวี แล้วก็เป็นพระองคุลิมาเถระนะคะ โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไง ไพ่อะขึ้นเป็นแนวลักษณะว่าช่วงนี้เนี่ย คุณจะมีวาจาหรือปากเป็นเอกแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและการสื่อสารอยู่ดีถึงแม้ว่ากิ่งฟ้าจะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยปากของคุณจะพารวยนะหรือการสื่อสารของคุณจะโดดเด่นมากหรือใครกำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จะดีมากเลยนะช่วงนี้คุณแบบมีเสน่ห์มากๆวาจาวาทศิลป์แบบการค้าขายการเจรจารุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากต้องบอกนี้ดีมากแต่ก็ต้องคิดก่อนพูดคิดก่อนพิมพ์แชทโพสต์คุยทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆหรืออาจจะแปลว่าโอกาสในการขยับขยายกิจการขยับขยายตัวเองหรือว่าการก้าวกระโดดตำแหน่งขึ้นไปสูงขึ้นหรือว่าหน้าที่รับผิดชอบของคุณอาจจะ โดนทาบทามให้มันแบบขึ้นไปอีกขั้นนึงหรือว่ากำลังรออะไรบางอย่างเพื่อแบบ ขยับขยายไปอีกขั้นหนึ่งหรือเงินเดือนเพิ่มหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะเหมือนกำลังไต่ระดับไต่เต้าขึ้นไปอยู่นะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหมุนเงินมือเป็นระวิงเหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นเลยบอกว่าเหมือนเข้ามาออกไป <laughs> หรือบางคนอาจจะแปลว่าทำงานจับปลาหลายมือในช่วงนี้คือทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันฉะนั้นก็หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันเนาะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นอีกว่าคุณมีความมั่นคงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็มีขึ้นเตือนว่าเรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับผู้อื่นกิ่งฟ้าถึงบอกว่าวาจาของคุณน่ะมันเด่นแต่ในเวลาเดียวกันมันอาจจะเป็นแบบดาบแหลมคมที่อาจจะทิ่มแทงผู้อื่นได้นะคะหรืออาจจะแปลว่าบางคนบอกว่าฉันสื่อสารปกติแต่บางคนอาจจะฟังเข้าใจผิดฉะนั้นเรามาระวังเรื่องการสื่อสารหรือเอกสารสัญญาบางอย่างผิดพลาดฉะนั้นทุกอย่างต้องมีความรอบคอบมีอะไรให้เคลียร์ให้จบภายในช่วงระยะเวลาตรงนั้นเลยจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะแล้วบางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องการเดินทางการไปไหนมาไหนในช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะหรือการเจริญเติบโตการก้าวหน้านั่นแหละแต่คุณเป็นคนที่ขี้เบื่อค่อนข้างง่ายเหมือนกันฉะนั้นพยายามหาอย่างอื่นทำแล้วกันถ้าเราบอกว่างานมันเหมือนแบบอาจจะยังเยอะไม่พอ อาจจะหางานอดิเรกอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์หรือว่า entertain ตัวเองเพิ่มก็ได้บางคนบอกว่าก็งานเยอะแล้วค่ะอาจารย์ไม่อยากเพิ่มแล้วฉันไปแบบคอนเสิร์ตหรือว่าฉันจะแบบไป ชื่นชมศิลปินอะไรเงี้ยก็ได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความสุขเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเราก็ย่อมได้ทั้งหมดนะคะแต่ช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างเด่นหมายถึงว่าอาจจะมีคนให้ความสนใจคุณมีคนมาแอบชอบแอบปลื้มหรืออาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่ไพ่ขึ้นว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อมีสื่อตรงกลางหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันก็เป็นได้สูงมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะไพ่ขึ้นความสำเร็จความสำเร็จหรือว่าเรื่องน่ายินดีนะคะ แต่ในเวลาเดียวกันไพ่ก็ขึ้นว่าคุณจะรู้ผิดชอบชั่วดีมากยิ่งขึ้นคุณจะรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่สิ่งนี้ควรละทิ้งสิ่งนี้ควรไปต่อกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าการได้รับรางวัลการชื่นชมการชื่นชอบหรือว่าบุตรลูกบริวารจะค่อนข้างดีหรือถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกหรือบริวารหรืออาจจะแปลว่า น้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้และโดดเด่นเรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่างมากการสร้างบ้านรถอาคารที่ดินอะไรต่างๆช่วงนี้ดีหมดเลยอะค่ะแล้วก็บางคนอาจจะแปลว่ามรดกตกทอดก็ย่อมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณจะมีการตัดขาดจากอะไรที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับเราเป็นการแบบหลุดหรือตัดขาดจากคนที่แบบอาจจะไม่ดีกับเราก็ได้เหมือนเป็นการหลุดพ้นละกันต้องเรียกแบบนี้เพราะไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมเลยสิ่งต่างๆดีๆนะคะถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีทุกอย่างในชีวิตของคุณจะราบรื่นและบุญจะหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่มีใครวิเศษกับใครแต่ถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมที่จะอยู่เคียงข้างหรือสนับสนุนผู้นั้นอย่างแน่นอนนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยคุณระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องความคิดความอ่านของคุณมันดีแหละแต่ในเวลาเดียวกันอย่าให้ใครมาล้างสมองเราได้อะมันพูดลักษณะนี้เลยไพ่อาจจะฟังดูแบบล้างสมองมันดูรุนแรงมากเลยค่ะอาจารย์ มันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าสมมติเราจะไปทำธุรกิจไปทำอะไรแบบธุรกิจหรือโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอนาคตเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆมันไม่เข้าใครออกใครฉะนั้นเลยบอกว่าฟังในสิ่งที่เขาพูดให้ดีๆอย่าเชื่อทุกอย่างที่เราฟังหรือได้ยินมาทุกอย่างต้องนำกลับมาเป็นแบบว่าไตร่ตรองเอ๊ะจริงหรือเปล่าเชื่อดีไหมหรือบางคนบอกว่าโดนโทรศัพท์มามิจฉาชีพมิจจี้โอ้เขาออกข่าวเยอะแยะบางคนก็ยังแบบว่ายังโดนหลอกโดนกระทำได้ฉะนั้นทุกอย่างต้องไตร่ตรองดีๆแล้วมาระวังเรื่องการโดนควบคุมความคิดต่างๆไพ่ขึ้นแบบนี้นะแต่อาจจะแปลว่าเหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าความคิดของคุณมันเหมือนยังเป็นอิสระนอกกรอบไม่ค่อยได้มันต้องทำตามที่เขาบอกก็ใช่แต่อนาคตเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกเหมือนมันโดนตราตรึงโดนควบคุมอะไรเงี้ยแต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ มันจะถึงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะแล้วไพ่ขึ้นมีเมตตานะคะแปลว่ามีคนสนับสนุนเมตตาคุณจริงๆเพราะไพ่ขึ้นดีแต่ต้นอยู่แล้วในเรื่องกับคนสนับสนุนคนเมตตาผู้อยู่เบื้องหลังอาจจะแปลว่ามีคนน่ะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะเป็นคนแบบคอยผลักดันผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จเราก็ได้บุญกุศลตรงนั้นแต่ในเวลาเดียวกันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า คุณเองอาจจะมีคนมาคอยสนับสนุน back up เราหรือว่าคอยเชียร์เราอยู่ข้างหลังหรือแม้กระทั่งแบบอาจจะเป็นคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจเราหรือคนรักคอยให้กำลังใจเราอยู่ก็ได้ แล้วไพ่ขึ้นดวงจันทร์จะค่อนข้าง co กับไพ่ Splendor มากๆในไพ่พระพิฆเนศคือช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากมีคนให้ความสนใจคุณจริงๆมีคนเข้ามาหาคุณค่ะในช่วงนี้นะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองซะก่อนนะเรามีสังคมใหม่ๆจะมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือมีอะไรบางอย่างนำพาให้มาเจอกันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นต้องบอกแบบนี้เลยนะบางทีบางครั้งดูแบบฉันก็ไม่น่าจะมีใครแต่ก็ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่นอนนะจ๊ะแล้วก็การทำบุญของคุณเนี่ยช่วงนี้เนี่ย คือไพ่เขาขึ้นว่าไปทำบุญไหว้พระได้เลยตามปกติจริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบทำได้หมดเลยนะคะหรือเป็นจิตอาสาก็ได้เพราะไพ่ขึ้นมาอยู่ที่จิตหรือใจของเรากิ่งฟ้าขอไม่จำกัดละกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูทำบุญได้ทุกรูปแบบเลยแต่ก็อย่าลืมทำกับคนที่มีพระคุณหรือคนที่ดีกับเราก่อนละกันแล้วก็ค่อยทำบุญนอกบ้านนะคะได้หมดเลยนะดีทั้งหมดค่ะก็มันอยู่ที่ตัวเราอ่ะเราอยากทำแบบไหนทำแบบนั้นละกันเพราะว่าการทำบุญกุศลเนี่ยมันจะหนุนนำทำให้เราพบเจอสิ่งดีๆแล้วก็อย่าขาดในเรื่องการทำบุญนะคะแล้วไพ่ขึ้นศัตรูมาหรือคนที่คิดไม่ดีศัตรูจะแพ้พ่ายไปเองคนที่มันไม่ดีจะหลุดพ้นหรือออกไปจากชีวิตของเราเองนะคะในช่วงนี้คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะช่วงนี้คุณอาจจะเสริมสวยเสริมหล่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้นช่วงนี้คุณจะดูมีออร่ามีแบบออร่าของความเป็นแบบนางพญาถ้าผู้ชายก็จะแบบดูแบบเป็นแบบราชานะคะ The Emperor แบบดูดีมีชาติตระกูลดูหนักแน่นดูมีอำนาจมีวาสนาบารมีเพิ่มพูนต้องบอกแบบนี้เลยหรูและไพ่ขึ้นดีมากฟ้าเปิดดวงเปิดทางเห็นไหมคนนี้เรียนเชิญไปถูสู่ทางสวรรค์สู่ทางที่มีความสุขสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วไพ่ขึ้นต้นไม้มงคลน่าจะมีงานมงคลงานสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะในช่วงนี้การดูแลนะคะการบำรุงเลี้ยงดูมันแปลว่ามีคนคอยสนับสนุน back up คุณดีอยู่แล้วเขาพูดเหมือนย้ำเตือนอะไรแบบตรงนี้เยอะนะคะคุณจะเดินหน้าหรือเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่เหมาะสมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็เอาแบบนี้เมื่อกี้กิ่งฟ้าอาจจะพูดนะคะว่า ให้ทำบุญอะไรก็ได้แต่เนี่ยไพ่ขึ้นมาแล้ว ไพ่ขึ้นว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตาย นะคะถ้าสมมติ ในช่วงระยะเวลานี้อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมา เราก็ทำบุญอยู่แล้วตรงจุดนั้นหรือบางคนอาจจะบอกว่าได้ยินข่าวใครที่แบบว่ามีงานแบบงานสีดำเราก็ร่วมบุญไป นะคะแล้วก็ทำบุญอาจจะเป็นโลงศพผ้าห่อศพศพไร้ญาติอะไรพวกนี้นะคะหรือทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์จะยิ่งดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะแล้วก็มันจะทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่คนที่มันไม่ใช่ศัตรูมาหรือคนไม่ดีเพราะจริงๆศัตรูแพ้พ่ายอยู่แล้วแต่ไพ่ยิ่งคุณสร้างบุญกุศลเท่าไหร่คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีอย่างรวดเร็วเลยนะคะและสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันไปสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นพ่อแก่หมายถึงว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณดีอยู่แล้วคือกองนี้หรือว่าราศีธนูเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณแบบเป็นคนมีบุญนะ แต่อย่าทำอะไรที่มันเป็นผิดศีลธรรมสิ่งที่มันไม่ดีมันเข้าหาตัวคุณเองไวมากนะคะคุณสังเกตตัวเองดีๆทำชั่วไม่ขึ้นนะคะถ้าทำดีมันก็จะดีขึ้นทวีคูณแต่การทำดีอย่าทำแล้วหวังผลทำด้วยจิตบริสุทธิ์ผลจะออกมาดีไม่ดีหรือการทำบุญเราจะไปเกิดเหตุการณ์อะไรปล่อยไปเลยคือเราทำแล้วทำเลยทำแล้วหันหลังกลับเป็นสิ่งที่พระอาจารย์กิ่งฟ้าสอนประจำนะคะทำแล้วหันหลังกลับกิ่งฟ้าเชื่อว่าจะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณตลอดไปจากนี้แล้วตลอดไปถ้าเรากระทำยังหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้ามองในเรื่องของคำว่าครูบาอาจารย์สามารถเป็นได้ว่า ในเรื่องการเรียนการสอบในการศึกษาช่วงนี้เด่นเด่นมากสมองของคุณดีนะคะหรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนคอยที่จะแบบผลักดันหนุนหลังทำให้เราแบบ เหมือนได้ดีในเรื่องการเรียนการสอบการอ่านหนังสืออะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะดีมากๆค่ะก็ขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆนะคะราศีธนูแล้วก็อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวง12ราศีนะคะประจำเดือนเป็นดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนกรกฎาคม 2567 สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ใน YouTube ของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะแต่ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ